เอาครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่อยู่กับผมวินนั่นเอง
ตัวเหี้ยแต่งตัวเหมือนอีวิลเลย
ไหน
นั่นนั่นนั่นไอตัวดำๆอะ เนี่ยมีกล้ามเนี่ยมึงยืนข้างๆมันนะ
ไม่เห็นเท่เลยไม่เห็นมันวิ่งวิ่งเลยใครเป็นวะเนี่ย
เอ้ย
มันจะเฮ้ยทำไม
กูคิดว่ากูได้เป็นนะ เออ เฮ้ย
ว้ายเหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์
แข็งแบงมันดิ แข็งแบงมันไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
โดนลุมไป ขัดมันเออ
ก็รู้ว่าขัดได้ไม่ค่อยขัดมันเอาอยู่
อ้าวกูตาย ไปไหนเฮ้ยพุ่ง
เริ่มหนีแล้วไอ้สุกุนะเหี้ยเล่นไม่เป็นเลย
กระต่ายคอมโบดู
ไอ้ไอ้สุคุนะบอสมันถ้าจะปรับให้ balance คือให้ไอ้นี่เว้ยเราโดนตีแล้วสามารถไอ้นี่เว้ยไอ้แถบ stat สามารถขึ้นเองได้ โดนต่อยอะใช่ไหม
อืมอืมอืม
กูอย่าง กูว่าอย่างนั้นอะ balance กว่าเว้ยแล้วก็ถ้าให้เอาแบบว่าไอ้ตัวท่าท่ามันอะแต่ละท่าให้แม่ง nerf ไปเลยใช่ไหม
โอ้คอมโบคอมโบเหี้ยเอาดิไอ้สัตว์ มันน่าจะปรับ hitbox ใหม่ใน แบบไม่ให้มันเล็งแต่ไอ้สุกุน่าไอ้เหี้ยแม่งมันเล็งเพื่อนเราไอ้
ของกูเออ
เพราะไอ้คนที่มันเล่นเป็นมันก็จะเล่นเก่งอยู่ อืมกระตุก
โอ้ยใช่ไหม
เฮ้ย ว้า
เออ
มึงมานี่
บอสหนีเก่งว่ะเล่นไม่เป็นด้วยบอสเนี่ย
เออ
บอสแม่งไม่สแปมฟูกะมันเลขสองแม่งพังไง
เปิดไม้ด้วยไอ้เหี้ย
ใช่
เออเปิดไม้อยู่เมื่อกี้อือหือ เอามันเอามัน ล้มมันล้มมัน กดมันกดมันเออเอาดิ แอคกว่านี้อีกเลย
ไม่มีคนเขียนสุกะก็คุกนี่ฮะ คนที่เป็นคือกูว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห
เออ
เฮียมันกระโดดแล้ว โอ้โห อื้อหือ แกแม่งค่าเรียบเลย
เออ เออเดี๋ยวว่ะ
ว้าย
โอ้ย
คำนวณเออคำนวณเพื่อนคำนวณ
เออ
ไอสัตว์เลยเฮ้ยเฮียเลย
มันแบบมันเล็กไหนอะ
เฮีย นี่ไง
บีคอย
เพื่อนอย่าไป เอ้ยขัด
เอ้ย
เฮ้ยโดนขัดไปดิ ไอ้เยอะเราอะ นี่วันนี้มึงจะเสียใจ นี่วันนี้มึงจะเสียใจ ไปไหนวันนี้ เฮ้ย เชี่ย นี่
เฮ้ย
ขาดขาดขาด
แม่มึงอะ
ขาดมันไว้ขาดมันไว้ นี่วันนี้มึงจะเสียใจ วิ่งวิ่ง ไอสัตว์แม่งไหวหมดเลย อืมเอาดิ อืมมาคุยกับกู
โอ้ย
ขัดมัน ไอ้เหี้ยโดนไปแล้ว นี่มานี่ ไอ้เหี้ยไรเฟิลว้า
ห้ามอยู่
ไอ้เหี้ยตัวหนักด้วย เหี้ยเหี้ยเพื่อนอย่าไปไล่มันนะ <laughs> ไอ้ควาย เออ อุ๊บหลบได้ไอ้เหี้ย
มีดีต้องอย่างนี้อะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
โอ้ย
ไหวเปล่า ไหวเปล่าไอสัตว์ทำไมกูโดนเพื่อนขโมย โอ้กูโดน แล้วไข่มันอยู่ไหน วิ่งเร็วเพื่อน จะหนีไปไหน เอื้อ
เนี่ยมึงมึงอยู่อยู่คนสุดท้ายวินมึงมึงเป็นคนสุดท้ายไปเลยอะ
คนสุดท้ายคนสุดท้ายอะไรไม่มีหรอก โอ้โห แม่ ยิง ยิงเป็นเส้นตรงตายหมดเลยเหี้ย ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ เอ้าไปดูดใครวะ เฮ้ยเหี้ย วิ่ง มันจะจบแล้ว
แบบไม่ได้เอื้อมเลยแหละกูเลยไม่รู้สึกอันนี้ไม่ค่อยดี
ไว้ให้เล่นไอ้เหี้ย ตีงูมัน ตีงูมันอืมตีงูมัน เฮ้ย ตกใจดิตกใจดิ
อย่างนี้สิวะ
ไปไหนกลับมานี่ เออ มันจะได้สู้กับ Final Boss ชื่อว่าไข่
ท่านใครพวกนี้น่ะ เออ
ปึ๊บ
โอ้ยโดน cancel
ไอ้เหี้ยเอามันเพื่อนมันใกล้ตายแล้ว
อีกนิดเดียวกูจะได้เดอะเมนเลยเหี้ย
จริง
แต่โบคาสแลนมันมันจริงไอ้เหี้ย